มีควันหลงตรุษจีน แต่ว่าเป็นควันหลงตรุษจีนที่พิจิตรครับ มี คนไทยเชื้อสายจีน
อ๋อ ค่ะ
เขาไปจ้างให้มาฉายหนัง แต่ว่าฉายให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษดูนะครับ
ค่ะ
ฉายในป่าช้านี่แหละครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีที่วัดมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ประธานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีคุณยงยุทธโชติยกุล ก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าสุสานแห่งนี้ ก็เป็นที่ฝังศพของบรรพบุรุษคนไทยเชื้อสายจีน ในตลาดพิจิตรมีประมาณ 300 ท่านด้วยกัน ทุกปีที่เป็นเทศกาลตรุษจีนครับ คือช่วงเช้าเซ่นไหว้ขอขมา หลังจากนั้นก็จะ ให้ฉายหนังปีหนึ่งเนี่ย3 เรื่องด้วยกันครับ ทั้งหนังจีน หนังไทย หนังฝรั่งทำต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ 50 แล้ว ฮะ
ค่ะคุณมนชัยก็มีบรรยากาศช่วยด้วยนะคะรวมไปถึงที่ผ่านมานะคะก็จะฉายเป็นหนังผีค่ะแต่ปีนี้โชคดีหน่อยไปฉายหนังตลกหนังบู๊ก็ทำให้คลึกครื้นรู้สึกดีขึ้นนะคะแต่ส่วนหนึ่งค่ะก็ดีใจเพราะว่าสร้างความสุขให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษสืบทอดประเพณีอันดีงามนะคะแสดงถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษด้วยล่ะค่ะ
ทำกันมาครึ่ง ศตวรรษแล้วนะครับอันนี้คนละกรณีกับผีจ้างหนังที่คำชะโนดนะครับอันนี้คนจ้างหนังมาให้บรรพบุรุษดูครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห ที่ดังมาก ค่ะ